ถ้าเป็นลายน้ำในหลวงธรรมดาเขาขายพันห้าห้าสิบ
อ่ะ
อืม
ผมว่ามัน
เอาอีกไหมเอาเอาไปขายเปล่า
มารับไปเลยครับ
เอาไปมารับที่นี่ไปเลย
รับไปเลยครับ
เออผมผมให้ถ้าถ้าสภาพนี้ผมให้พันพันสาม
นฤมลบุญมาขอมอ่าถูกต้อง
แต่ถ้าไม่ผ่านใช้ผมขายอยู่พันแปดมันมันมันมีแนวไทยไหม
อ่า ดูสิคะเข้าไปหรือยัง
โอ้ยคืนครับเสี่ยงเข้าไปเลย
ค่ะ
เอามาหาไป
ครับ
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวถ้ามีแบงค์หนู
ขอบคุณมากครับป้าโอกาสหน้าจะมาหาใหม่อยู่
ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องมาก็ได้นะครับไปธนาคารเลยนะครับ
มันไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่วันนี้
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เอากุญแจรถเอานึกว่าของเขา
คนนี้ก็น่าจะ
โอ้เสียดายนะไม่มีแบงค์ยี่สิบให้ผมสักใบหนึ่งผมเห็นเยอะวันนั้นป้าถือเยอะเลยสะพานพระรามแปดด้านหลังรอเก้าอ่ะ
มีเยอะมาก เยอะมากจริง ๆ เดี๋ยวก่อนใจเย็นเอาเขาเจ้านี้
ครับ
ค่ะ
ได้ไหมถ้าผมรอสักพักคิดว่าจะหาเจอไหมครับ
นี่แหละกำลังจะหาอยู่เนี่ย
ขอสักใบยังดีเป็นเงิน
อ่า
อะไรแบงค์แบงค์อะไร
แบงค์ยี่สิบรอเก้า
แบงค์แบงค์ยี่สิบ
ข้างหลังสะพานพระรามแปดอ่ะ
แบงค์ยี่สิบพระรามเออแบงค์ยี่สิบรอแปดไง
รอเก้าอะข้างหลังเป็นสะพานพระรามแปดนะ
ไม่ไม่เอ่อข้างหลังรอแปดยืน
ข้างหลังรอแปดยืนที่มีรูปสะพานพระรามแปดอยู่นะ
ไอ้รุ่นสิบห้าไง
เออนี่นี่นี่ไงนี่ไงเห็นแล้วเนี่ยนี่แหละนี่แหละแบงค์นี้แหละที่พูดเนี่ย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 
นั่นไง เออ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 นะดูสิ
หลังรถแปดอะไร
ไม่มีอะไรก็นั่นให้เขานั่นไป
แต่แบงค์นี้มัน มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เป็นของแถมผมได้ไหมครับเนี่ย
เออ ได้ดูก่อนดูหน้าดูหน้าดู
ยี่สิบ
อืม
ก่อนว่ามีอะไรเปล่า
ยี่สิบ
ไม่ใช่ดูแบงค์ว่ามีอะไร
ไม่มี
อ่า ไม่มีก็เอาไปเลย แถมไปเลย
ยี่สิบ
เอาขอบคุณมากนะป้านะ
อ่ะแถมก็แถม
ค่ะ
ขอบคุณมากอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ขอบคุณอีกที ผมจะกลับมาหาป้าใหม่
ค่ะค่ะ ได้ได้ได้
เดี๋ยวจะกลับมาซื้ออีก โอ้โห
อ่า เนี่ยกำลังจะหาของแถมให้อีกคนนึง
ครับผมดูคลิปป้าทุกวัน
แล้วเอารีบไปไหนกันล่ะเนี่ยนะดูยังไม่
ไปธนาคารจะปิดก่อนจะไปเบิกเงินก่อนนะ
อืม
อ๋อ เบิกมาซื้อใหม่นะคะ
ครับครับมาซื้อเครื่องแมคโครด้วยกำลัง
ไม่เอาเลย
อ๋อเหรอ
ไม่เอาเลย
อยากได้อยู่ครับ เดี๋ยวเอาไว้วันหลังครับ
เนี่ยแบงค์ห้าร้อยเนี่ยเอาไหม
อยากได้อยู่เอาไว้วันหลังครับ อยากได้สวยๆทั้งนั้นเลยของป้า
ค่ะ
ขอบคุณมากครับครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
งงเลยอ่ะเรื่องไปจำได้ไงมันต้องหมื่นหนึ่ง
บอกพี่ไง
เมื่อกี้เมื่อกี้คนนั้นมาดูเขาหัวเราะเห็นปะ
ใช่ มันผมก็ดูมันมันไม่ใช่ มันไม่มีตาไม่มีอะไรหนึ่ง สองคือเอาสีมันขึ้นทองแดงเลยอะไม่เขาอาจจะลงลงไอ้นั่นเปล่าลง
อันนั้นแหละเงินนิ่ง
อืม
อันเล็กอะ
ตามบ้านนะเนาะ
ใช่เขา
ไม่ได้ไม่คือเนี่ยบอกว่า
เขาอาจจะจำลงลงตึงแบบเหมือนกับรู้จักกันอะไรเงี้ย
ไม่ อ่าตามบ้านนั่นแหละ คือไม่ต้องไม่ไม่ต้องมามีมาตรฐานนะไม่ได้
อันใหญ่มันเป็นทองแดง ยุคเงิน
โอ้ ทองแดงชุบเงิน
อืม
ก็หยดแล้วฟู่เลยอ่ะ
ป้าไว้ขายเองครับแม่ป้าแกอยากได้อยู่แล้ว
อันนี้เงินนิ่ง อันนี้เงินนิ่งป้า
ไม่งั้นจะไม่เอา
อันเนี้ยได้อยู่แล้ว
งานใหม่ อันนี้เก่า
งานใหม่แต่เป็นเงินนิ่ง
ดูลายเทพพนมเด
เออ
ดูลายเทพพนม
ป้า ป้าว่าถ้าซื้อขายก็น่าจะไม่เกินไม่ถึงห้าไม่ต่ำห้าพันนะ
อันนี้
อันนี้กี่กรัม
อันนี้น่าจะสี่ร้อยหน่อยหน่อยสี่สี่สองแปดแปดพันป้ากำละยี่สิบมีอยู่แล้ว
เพราะ
เนี่ยสี่ร้อยกรัม
แต่ แต่ป้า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 จะไม่ขาย ส่วนมากที่ป้าเก็บอ่ะ มันส่วนมากจะเป็นทองทองเหลือง ส่วนมากเป็นทองเหลือง
นี่ไงมันมันตีตาอันนี้แล้วในนี่แล้วเนี่ย
ใช่ มันมีตา
ตาสามตัวเนี้ยตาจีนกับตานี้
มัน ไอตาจีนไม่โอเค ตาไทยมีตาไทยด้วย
มีมี
อ่า
รวมกันสามสี่ตา อันนี้หยด อันนี้หยดมาแบบตืดตืดตืดเลย
ก็เมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้ป้าถามไงว่ารอยหยดของเราหยดหรือ
เราเรา
รอยหยดมาอ่าอ่ะลองแกะดูอันนี้
อันนี้เงินนิ่ง
ลองแกะดูอันนี้ ที่ป้าชอบอ่ะป้าชอบลายเพราะลายตอกมือ
อ๋อ ใช่ครับ
ส่วนมากมันจะเป็นลายเทพนมแบบนั้นใช่ป่ะล่ะลายลายขันน่ะ
อ่า
จะเป็นลายเทพนม
อันนี้มันเป็นเงินเขียวทองแดงเยอะเลยเนี่ย
อ่ะ
ถ้าหยอดลงเป็นสีเขียวๆนั่นคือทองแดง
นี่ดูหน้าสิหน้าแต่ละหน้าเนี่ยดูไม่เหมือนกันเลยดูที่ก็ตอกอ่ะ แต่ละหน้าแต่ละหน้า
ใช่อันนี้ลายตอกมือ อันนี้พานเนี้ยเก่า
เอองานตอกมือ เออทั้งสองอันอันนั้นก็เหมือนกันนี่นะ
นี่ก็ลายตอกมือแต่ว่า
เออเออ แต่เป็นเทพนม
เทพนม
อันนี้เป็นนางละนางละคร นางอัปสรเท่ากับหกพันห้าใช่ไหม
ใช่
หกพันห้ากตีอันเนี้ยอ่าสามพันห้าอันนู้นสามพัน
ไม่ได้ อันนี้ขายก็เกินแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงที่เราซื้ออ่ะอันนู้นจะถูกกว่า
อ่าใช่
ใช่ป่ะล่ะ
ใช่ อันนี้ประมาณสามพันสามพันห้า
เออ ไม่ป้าไม่ขายป้าจะเก็บ
มันขายไม่ได้หรอก
ฮะ
ขาย
ขายไม่ได้
สามพันน่ะเหรอ
ขายได้ แต่จะไปขายราคานั้นทำไมอ่ะ
ไม่ขายแล้วกันนี้
จะบ้าเก็บขันเงินอีกแล้วจากจากทองเหลืองเต็มบ้านตอนนี้กลายเป็นขันเงินเต็มบ้านอีกแล้ว
คู่นี้
อย่างนี้ต้องหา
คู่นี้จริง ๆ ประมาณหมื่นสองได้
ถ้าถ้าถ้าเก็บขันเงินแบบนี้ต้องเอาตู้ไอ้นี่แหละตู้กระจกเอ่อตัวไอ้ตู้ที่มีกุญแจไอ้อย่างทองเหลืองแล้วไม่เสียดายใช่ป่ะล่ะแล้วก็วางวางทิ้งวางขว้างทองเหลืองอะนะแล้วพอเก็บพวกเครื่องเงินคันนี้ต้องไอ้นี่ละต้องมีตู้ที่มีกุญแจ
ใช่
ไอ้นั่นน่ะแพงนั่นน่ะ
ไหน
น่ะ
อันนั้นน่ะเหรอ
อืม
อันที่เขาเอาไปอะเหรอ
ใช่ขันลงหินน่ะ ถ้าขันเรียบๆเฉยๆน่ะใบเท่านั้นประมาณสี่พันห้าใบนั้นน่ะ ขายได้ประมาณหมื่นกว่าบาท
ลงหินแต่มันเป็นทองแดงมันเยอะ
ก็ใช่ไง ทองแดงไง ทองเหลือง ทองเหลืองลงหินก็ยังใบขนาดใบเท่านั้นอ่ะ ต้องมีสี่พันห้า
เออฉันว่าไม่ใช่เงินมันเป็นลงหินเอออย่างว่านั่นแหละ
ลงหิน
แต่มีลายเออเออเราเราเล่นไม่ลึกถึงขนาดนั้นเราดูไม่ออก
อันนั้นเป็นงานเก่าจริง
ก็ใช่ไง
งานเก่านะ
ไม่งั้นมันจะจำได้หมื่นหนึ่งเหรอเออ
มัน
ก็หมู
มันต้องมีอะไร
ไม่ มัน มันมีเผื่อเผลอเผลอเป็นเงินผมหน้าหรือเปล่า
สำริดเหรอ
ใช่ มันเป็นงาน
เออเป็นนาคเฮ้ยเป็นนาค
ไม่เป็นไร ถ้าเกิดจะจะเอาหรือจะอะไรก็เดี๋ยวบอกเขาอีกทีก็ได้
เขาจะเอาสามหมื่นนะสามหมื่นมันเท่าไหร่นั่นหกพันหนึ่ง
หกพัน
ใบนั้นน่ะ แต่ถ้าขายจริงๆนะขายได้เกิน
อืม
ก็ไม่อยากตีราคาให้มันเยอะ
อืม ไม่งานงานเงินนะตอนนี้มันนิ่งไงเวลาขายจริงอะโหโดนกดระนาวเลย แต่ถ้าเอาจริงๆถ้าตีเป็นงานหรือว่ามันไปตรงคนจริงๆอะมันไม่ได้หรอก
อันนี้มัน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 ไม่ใช่เงินหรือเปล่าวะ ดูแม่งเหมือนใน
ก็เงินเขียวไงแปะตังไง
เงินเขียว
แล้วดูหยอดน้ำยากันน้ำกรดเสียเลยดูแล้วไปล้างไงออกกันน่ะน่ะ
หลังออก
อ่ะล้างให้หน่อย
ไม่มีน้ำยา
น้ำยาล้างเงินไง
เออออก
ล้างให้ออกด้วยนะ เสียหายหลายแสน
เราจะไปขายหมดเออใส่ใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์ไปขายแล้วเออ ไหนละมึงร้านกูยัง โอ้
โน่นอยู่นู่น
อยู่ในรถร้านนู่น
เพื่อนนักก็ใจร้อนจัง เพื่อนนักก็ใจร้อนจัง
ถ้ามันจะซื้ออันละหกบาทเขาก็ไม่ขายห้าบาทเขาไม่ขายมันหรอกมันดีไปแล้วมันไป มันเป็นอย่างนี้แหละ มันเป็น
คือน้องเขาที่มาเขาก็ไม่อธิบายว่าคืออะไร เขาก็ไม่รู้จักของเหมือนกันใช่ไหมเขาก็โทรถาม โทรถามแฟนเขาเหรอ
จริง ๆอ่ะมันเป็นของแฟนเขาแล้ว
อ๋อ
แล้วแฟนเขาทำงาน แล้วก็เหมือนกับแบบประมาณว่า นัดกันถ้าเกิดว่าเขาเหมือนหยุดแล้วกันมานัดดูบ้านผมก็ได้อะไรเงี้ย
อืม อ๋อ คือนัดกันได้นัดแล้ว
แต่ อ่าใช่ แต่คราวนี้ก็เลยน้าบอกว่าอันนี้มาผมก็เลยเลื่อนอ่านัดให้เร็วขึ้นหน่อยนะบอกถ้าจะเร็วขึ้นเนี่ยให้แฟนขับรถเอาไปให้ดูก็ได้พี่อย่างเงี้ยเพราะเขาไม่กล้าให้เข้าบ้านไง
อ๋อเนี่ย ใช่ แล้วเขาไปนี่เขาจะทะเลาะกันไหมน่ะ
ทะเลาะกันทำไมอ่ะก็แฟนเขาให้มาขายไง
ก็นั่นน่ะสิ ขายไปทำไมราคานั้นอะไรประมาณนี้สมมุติ
ไม่
ไม่
สมมุติ
เขาคุยกันแล้ว
เขาคุยกันแล้วตะเกียเขาคุยเคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ว่าก่อนที่จะ เราให้ราคาไปเขาก็โทรหาแฟนแล้วว่าราคานี้โอเคไหมแต่ทุกชิ้นเลยป้าตั้งแต่เหรียญแบงก์อะไร
เดี๋ยว เออเออเออ ไม่ใช่ว่าทำ อ๋อ
คินเขาถามแฟนเขาอยู่แล้ว
เขาถามหมดแล้ว
เนี่ยแบ่งกันไปสิเนี่ยแบ่งห้าร้อยเนี่ย ใครเอาไว้เนี่ยรับผิดชอบกันไป
ผู้ใหญ่เขาบอกแนะนำให้เขาเอาไปไป
เข้าธนาคารใช่ไหม
เข้าธนาคารแล้ว
สวัสดี สวัสดีมีอะไรให้รับใช้เจ้านาย มาเที่ยวเฉยๆมาทำไมทีหลังอะมาเฉยๆไม่ได้ห้ามมาสวัสดีครับ ห้ามมาเฉยๆมาต้องมีอะไรพิเศษไหนในกระเป๋ามีอะไรมาดูสิพระอ่ะนะอ่ะดูสินะสองคนนี้ดูให้หน่อยพระอ่ะมา
ให้เซียนพระดูสิ
มาเซียน
แบงค์นี่แบงค์นี่เหรอป้า
แบงค์เยอะแยะจะเอาสักเท่าไหร่แบงค์
เดี๋ยวเดี๋ยวสองปึกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมา
แบงค์เหรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวต้นเดือนอ่ะอ้าว
โอเคสองปึกเหรอ
เออเดี๋ยวเดือนสิบอ่ะ
อ๋อแบงค์สิบเหรออ่ะเอามาเอามา เอามาหมด
ไปยี่สิบ
อ่ะเอาโอเคเดี๋ยวจบคลิปก่อนสวัสดีค่ะ